คุณคือสุดที่รักหนึ่งเดียวในใจเขา เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย สองถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม10ดาบพลังงานของคนธาตุลมสี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันแล้วก็เดอะฟูลพลังงานของคนธาตุลมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุลมคนธาตุดินนะคะ เป็นคนที่มีความอดทนนะคะ มีความขยัน เป็นคนที่มีอิสระในตัวเองนะคะ รักใครรักจริง เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนจริงใจ เป็นคนที่เซนซิทีฟในความรักในความรู้สึก เก็บเนื้อเก็บตัวมัธยัสถ์อดออม ไม่ใช่คนที่ฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อนะคะ เป็นคนที่ยึดติดผูกติดพอสมควรด้วย แต่ในขณะเดียวกันแม้จะยึดติดผูกติดก็ถึงเวลาที่จะปล่อยวางก็ปล่อยวางได้นะคะจำเป็นที่จะต้องปล่อยวางก็สามารถปล่อยวางได้นะคะ ชีวิตของคุณมีเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจ เจ็บเจียนตายนะคะ โกหกหลอกลวงโดนแทงข้างหลังมาก่อนเนาะ แล้วก็ฝ่าฟันนะคะ จนตัวเองหลุดพ้นแล้วก็เป็นอิสระได้จนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะคะ มีความรัก มีรักที่ดีหลังจากที่ได้เริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณคือคนที่ คุณเป็นสุดที่รักนะคะหนึ่งเดียวของใครนะคะ ขอพลังงานของคนที่คุณเป็นสุดที่รักหนึ่งเดียวในใจของเขาหน่อยนะคะ เขาคือใคร The Lover นะคะ พลังงานของคนราศีเมถุน 1เหรียญคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 7ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมอัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก5ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุดินคนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมาเป็นคนที่มีเสน่ห์บุคลิกมีความเจ้าชู้อัธยาศัยดีรู้จักคนเยอะพูดเพราะเอาอกเอาใจเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความลับหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบการเซอร์ไพรส์ก็ได้นะคะ มีเจตนาที่ดีเนาะหรือว่ามีสิ่งดีๆ เป็นคนที่มองโลกในมุมบวกก็ได้นะคะ เป็นคนโลกสวยก็ได้นะคะ ในพลังงานของเขา แต่ว่าตัวเขาก็เคยผิดหวังเสียใจหรือว่ารู้สึกผิดสำนึกผิดกับเรื่องราวในอดีตก็ได้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ยังจำฝังใจจำฝังจำแล้วก็รู้สึกแย่รู้สึกเจ็บปวดรู้สึกเสียใจสำนึกผิดกับเรื่องราวนั้นนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเคยต่างคนต่างเจ็บ หรือว่าอาจจะเป็นคู่กรณีกันมาก่อนแล้วก็ได้หันหน้ามาปรับใจกันมาปรับความเข้าใจกันแล้วนะคะ มีความเข้าใจกันแล้วแล้วก็ความรักสามารถสานต่อไปต่อได้ มีความเข้าใจกันมากขึ้น รักกันมากขึ้น แล้วก็ โอนอ่อนผ่อนตามต่อกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้หากว่าเป็นคู่กรณีกันนะคะ ก่อนหน้านี้ความรักไม่ชัดเจน มีความก้ำกึ่ง 50-50 99 ถอยๆนะคะ คุณอยากได้ความรักที่ชัดเจนเนาะ แต่ว่าเขาเหมือนไม่กล้าที่จะตัดสินใจนะคะ แต่หากว่าไม่ใช่คู่กรณีกันมาก่อน ก็เป็นพลังงานของคู่ที่ต่างคนต่างเจ็บปวด ต่างคนต่างมีบาดแผลที่เกิดขึ้นในอดีตเหมือนกันทั้งคู่นั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัว เป็นคนที่ชอบอยู่ตามลำพังนะคะ เป็นคนรักใครรักจริง เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนเรียบร้อยนะคะ ในขณะเดียวกันในความอ่อนโยนของคุณไม่ใช่คนอ่อนแอ คุณสามารถที่จะเดินเองได้ ไปไหนเองได้ ลุกขึ้นสู้เองได้ ขอแค่ให้เวลาคุณได้ตั้งหลักตั้งสติสักพักคุณก็จะสามารถลุกขึ้นยืนได้ด้วยตัวของคุณนะคะ พลังงานของเขาเป็นคนที่รู้จักคนเยอะชอบเข้าสังคม มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ พูดเพราะเอาอกเอาใจเก่ง ใครเห็นใครก็ชอบ ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็ถูกชะตาด้วยนะคะ แต่ก็เป็นคนที่มีความหลังฝังจำฝังใจอยู่นั่นเองนะคะ มีความลับที่ซ่อนไว้เก็บไว้ ไม่ได้บอกใครนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าก่อนหน้านี้เขาเคยเจ็บปวดเสียใจมากมายขนาดไหนมาก่อนนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณทั้งคู่คบกันแล้ว ไม่ว่าจะต่างคนต่างเจ็บมาก่อน หรือว่าเป็นคู่กรณีของกันมาก่อน ตอนนี้ความรักได้กลับคืน หรือว่าตอนนี้ความรักที่มีต่อกันดีขึ้นแล้วนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมคุณคือสุดที่รักหนึ่งเดียวในใจของเขานะคะ เพราะอะไรนะคะ ทำไมคุณถึงเป็นสุดที่รักหนึ่งเดียวในใจของเขา ขอไพ่บอกที The World นะคะ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาสำคัญมากๆ สำคัญที่สุดในชีวิตของเขานะคะ เป็นโลกของเขา เขาเป็นโลกของคุณ คุณห้อมล้อมเขาไว้ด้วยโลกของคุณแล้วก็ของเขาเลยนั่นเองนะคะ รู้แน่รู้ชัดชัดเจนนะคะ โชคชะตาพรหมลิขิตนำทางนำพาฝ่าฟันปัญหาบททดสอบบทพิสูจน์ความรักที่มีร่วมกันจนรู้แน่รู้ชัดในใจแล้วนั่นเองนะคะ The Chariot นะคะ รับรู้รับฟังเข้าใจฝ่าฟัน ไปไหนไปกัน สู้ไปด้วยกันไม่ทอดทิ้งกันนั่นเองนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาสวยมากๆเลยเนาะ3ใบแล้วก็เป็นไพ่ major ทั้ง3ใบเลยนะคะ กว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ง่ายเลยนะคะ แต่ว่าพอผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆ เหมือนฟ้าหลังฝนแล้วก็ มีความเข้าใจกันเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นทีมเดียวกันมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณทั้งคู่จะพบเจอพบผ่านปัญหาอุปสรรคอะไรมาก็ตาม ต่างคนต่างเจ็บมาก็ตาม หรือว่าต่างคนต่างทำร้ายความรู้สึกของกันและกันก็ตาม ตอนนี้วันนี้เวลานี้คุณทั้งคู่ มีความสุขดีกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันกับความรักในปัจจุบันมากๆนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันรับฟังเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ชัดเจนในหัวใจมากๆนะคะ ผ่านทุกบททดสอบบทพิสูจน์ของความรักของความไว้ใจเชื่อใจกันด้วยจนเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นคนเดียวกันแล้วนั่นเองนะคะ Temperance นะคะ เหมือนฟ้าหลังฝนพลังงานของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ฟ้าวันใหม่ได้เกิดขึ้นกับคุณแต่กว่าจะมาถึงวันนี้ ก็ใช้เวลาใช้ความอดทนใช้ความพยายามมากๆพอสมควร จนเป็นหนึ่งเดียวกันหรือรักกันมากจนหลอมรวมเข้าเป็นคนคนเดียวกันมีหัวใจเดียวกันนั่นเองนะคะ อัศวินถือไม้นะคะ ลงมือทำแสดงออกนะคะ take action นะคะทำจนได้เห็นทำจนไว้ใจเชื่อใจนะคะ เน้นการปฏิบัติมากกว่าที่จะพูดลอยๆนั่นเองแล้วก็ไม่อยู่กับความเพ้อฝันความจินตนาการแต่ทำให้ดูทำให้เห็นพิสูจน์ให้ได้เห็นนะคะ วันเวลาที่ได้รู้จักกัน วันเวลาที่ได้ต่อสู้ด้วยกันทำให้คุณและเขาต่างเป็นหนึ่งเดียวกันต่างเป็นหัวใจดวงเดียวกันนั่นเองนะคะ รักฝ่าฟันหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันมาเรียนรู้กันมาพิสูจน์หัวใจกันมาจนไว้ใจกันและกันจนเชื่อใจกันและกันนั่นเองนะคะ คุณจึงเป็นหนึ่งเดียวในหัวใจของเขาเป็นสุดที่รักหนึ่งเดียวในหัวใจของเขานั่นเอง เพราะว่าผ่านมาหลายเรื่องราวหลายบททดสอบนะคะ จนรู้แน่รู้ใจรู้ชัดแล้วว่าคนที่รักคนที่เหมาะสมคู่ควรคนที่ควรให้ใจก็คือคุณนั่นเองนะคะ